สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็ได้ปลาข้าวสารมานะคะ เดี๋ยวมินจะให้ดูขั้นตอนการทอดนะคะ ก็ล้างน้ำ 2-3 รอบนะคะ แล้วก็ตั้งในตะแกรงไว้พอแห้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ มินจะใช้แป้งทอดกรอบเนี่ยประมาณ 2 ช้อนนะคะ ประมาณช้อนครึ่งค่ะ ประมาณช้อนครึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ทอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกไปคลุกมานะคะ จนกว่ามันจะกรอบนะคะ แล้วก็เราก็เอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอนี่เลยปลาข้าวสารค่ะ แล้วดูดิตัวมันเล็กๆเหมือนเม็ดข้าวสารจริงๆอ่ะ ส่วนวิธีทอดมินก็ ถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะคะ อยู่หน้าคลิปเลยค่ะ ปลาก็สั่งเจ้าเดิมนะคะ ใครอยากกินนะคะก็ตามลิงก์นี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมินจะลงไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ เผื่อแบบใครหาเฟซไม่เจอใต้ลิงก์เลยค่ะ เจ้าเดียวมินซื้อปลาอยู่เจ้าเดียวแหละลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เผื่อใครอยากกินลูกเนียงเขาก็ขายลูกเนียงด้วยนะ มีทั้งอ่อนมีทั้งแก่นะคะ มีทั้งแก่ อันนี้เป็นของมินเอง อันนี้สั่งเขาค่ะ เป็นแบบอ่อน สามารถสั่งได้เลยจะเอาแบบอ่อนหรือแบบแก่ เดี๋ยวมินจะลองมากินนะคะว่า ส่วนเปลือกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เปลือกลูกเนียง เผื่อใครไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริกเคยนะคะ กินกับน้ำเคยค่ะ กินกับน้ำเคย นี่เลย ขยำ น้ำเคยนี่เผ็ดมาก กลิ่นมันเหมือนแกงไตปลา น้ำเคยอะ่ะ มิ้นกินนะเหมือน อันนี้คือไม่รู้ส่วนตัว ตอนขยำนี่มิ้นต้องใช้ถุงมือไม่งั้นแสบมาก <laughs> แสบมาก แต่ตอนกินอ่ะไม่แสบนะ เพราะว่ามิ้นไม่ได้ใช้ทั้งมือไง แต่เวลาขยำอ่ะมันโดนแบบ มันโดนเต็มๆเลยไง ประมาณ อารมณ์ประมาณว่าอยากกินมือแต่ก็กลัวแสบมืออะไรเงี้ย ส่วนน้ำเคยนี่มิ้นสั่งกับ อีกเฟซหนึ่งค่ะ มิ้นไม่ได้ขายเองนะคะ มิ้นซื้อมากิน ถ้ามีซุปนี่คือจะดีมากเลย เพราะว่ามิ้นอะปกติกินข้าวจะต้องมีซุปด้วยนะ แต่อันนี้คือ ไม่มีเวลาทำ ล้างมือ เดี๋ยวมากินกันเลย เผ็ดมาก ลูกเนียงอ่อน ลูกเนียงอ่อนนะคะ ใครกินไม่เป็นกินไม่ได้ค่ะฝาด แต่มิ้นเองอ่ะชอบกินทุกอย่างทั้งแก่ทั้งอ่อนกินได้หมดอ่ะ อันนี้ลูกแก่ค่ะ อันนี้มันไม่แก่เกินนะมันแบบพอดีอ่ะ แบบนี้กำลังอร่อยเลย ใครสั่งปลาก็สั่งเขาได้นะ เขาขายลูกเนียงด้วย ปลานี่คืออร่อยมากกรอบมากอะเมื่อก่อนมิ้นทอดไม่เป็นใช่ปะมิ้นทอดมิ้นไม่ใส่แป้งอะคือไม่กรอบเลยอะมันแข็งอะ เดี๋ยวมิ้นจะเอาปลาเนี่ยไปทำน้ำพริกพม่าแม่บ้านบอกว่า ทำแล้วอร่อย น้ำพริกภาษาพม่าเรียกว่าบาลาชางจอเดี๋ยวเขาจะทำให้นะคะแต่ว่ามิ้นทำไม่เป็นหรอก กะหล่ำปีดอง ดองไว้นานเกินเปรี้ยวมาก อุ้ย คนที่กินไม่เป็นเนี่ยไปเจอลูกอ่อนแน่เลย ที่บอกว่าฝาดอะ มันฝาด ลูกแบบนี้จะกรอบ มันมีหลายแบบนะลูกเนี่ยมันมีทั้งอ่อน แก่ พอดี แบบนี้คือไม่แก่เกิน กรอบมาก น้ำเคยนี่อร่อยมากเลยอะกินแทนน้ำพริกได้เลยอะ ลูกเนียงอ่อนนี่ดองไม่ได้นะคะเน่า ต้องแก่ๆหน่อย อาจจะดองเกลือได้แบบว่าวันสองวันกินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่านานๆนะเน่า แบบอ่อนนั่นคือไม่มีเสียง ลูกเนียงเนี่ยมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะมีทั้งสองไม่ได้มีแค่โทษนะคะ บางคนมาบอกมิ้นอุ้ยมีโทษอะไรเงี้ยประโยชน์มันก็มี ประโยชน์มันคืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตั้งแต่โทษมันเยอะกว่าประโยชน์ แต่ปลานี่กินเล่นก็ได้กินเล่นก็อร่อย แต่น่าเอาไปทำน้ำพริกมากเลย แม่บ้านบอกว่าที่ประเทศพม่าเขาทำน้ำพริกอร่อยมาก กะหล่ำปีดองนี่ยังกรอบอยู่เลยนะแม่บ้านดองให้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วอะ ปลาตัวเล็กนี่ประโยชน์มันเยอะนะ ไม่รู้ประโยชน์อะไรบ้างแต่เยอะอะ แคลเซียม แพ็คหนึ่งอะ ทอดได้ประมาณ10 ครั้งอะ เพลินมากอะ ไม่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อนะ ปลาเบรกแตกกินแล้วแบบหยุดไม่อยู่ ปลาข้าวสาร เขาเรียกปลาข้าวสารเพราะว่าตัวมันขาวแน่เลยตัวมันขาวแล้วก็ตัวเล็กอะไรเงี้ย เบื่อมาก เวลามีอาหารอร่อยเนี่ยเบื่อมากกินข้าวได้เยอะ เกลี้ยงจานเลย กินง่ายอ่ะ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนเลยที่ติดตามชมมิ้นแล้วก็มาคอมเมนต์มิ้นกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนดูด้วยไม่ได้ขอบคุณแค่คนที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ